สวัสดีครับ ผมครูไก่นะครับ วันนี้ผมจะพามากระโดดเชือก Level หนึ่งนะครับผมซึ่งเหมาะมากๆสำหรับมือใหม่ที่เริ่มต้นกระโดดเชือกนะครับ ไม่รู้ว่าจะกระโดดแบบไหน ไม่มีโปรแกรมเป็นของตัวเองนะครับผมก็สามารถกระโดดตามนี้ได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับ Level หนึ่งนะครับผมเราจะกระโดด สามสิบ วินาทีแล้วพัก สามสิบ วินาทีนะครับผมเล่นทั้งหมด สิบ รอบนะครับผมก็จะได้ สิบ นาทีพอดีเนาะไปลุยกันเลยครับ ก่อนที่จะกระโดดเชือกนะครับผมก็อย่าลืมวอร์มร่างกายกันด้วยนะ ผมมีคลิปไปแล้วนะครับผมตามนี้เลย ไป
Exercise. Rest.
เป็นยังไงบ้างครับ สามสิบ วิเนี่ยไม่ได้เยอะนะครับ ไม่ได้เยอะแล้วก็เหมาะมากๆสำหรับมือใหม่นะครับผมในช่วงระหว่างที่เราพักเนี่ยเราก็พยายามเคลื่อนเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ ถ้ารู้สึกเหนื่อยก็หายใจเข้าลึกๆ จิบน้ำได้เบาๆนะครับผมไม่ต้องจิบเยอะนะเดี๋ยวจุก ถ้าสำหรับ ที่ใช้กระโดดเนี่ยก็เป็นท่าที่เราถนัดได้เลยนะครับ บางคนมือใหม่จริงๆเนี่ยก็กระโดด basic อย่างเดียว single under อย่างเดียวก็ไม่เป็นไรครับผม ไป
Exercise. Rest.
กระโดดไปเรื่อยนะครับ เชือกติดเท้าเราก็แค่กลับมากระโดดใหม่นะครับผม เพราะว่าเราจับเวลาดังนั้นจำนวนครั้งเนี่ยเราไม่ต้องนับเลยนะครับผมอาจจะเล่นท่าที่อ่าอย่างเช่น side sway side cross อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับผมจริงๆแล้วการจับเวลาเนี่ยมันค่อนข้างดีเลยนะครับ ส่วนตัวผมชอบมากนะครับผม ไม่ได้จับแคลอรี่นะครับว่า สิบ นาทีได้เท่าไหร่นะ ไม่เป็นไรนะครับผมถือมันเป็นการออกกำลังกายอยู่แล้วดังนั้นเราไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วเนาะ มา ไป
Exercise.
สามสิบ วินาทีเนี่ยจะกระโดดได้ถ้าแบบไม่ติดเลยเราก็กระโดดไปเรื่อยเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ครั้งนะครับผม ก็ สิบ รอบก็ประมาณ ห้าถึงหกร้อย ได้เลยนะ แล้วเวลาพักก็ยังค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผมดังนั้นผมจะทำคลิปไปเป็นเลเวลเลเวลไปเรื่อยๆนะครับผม จนถึงเลเวลสิบเลยนะฝากติดตามด้วย <laughs> ก็กระโดดไปพร้อมๆกันเนาะออกกำลังกายไป
Exercise.
Ain't nobody to stop it.
Rest.
ผ่านไปสี่รอบแล้ว ก็สำหรับมือใหม่เนี่ยอาจจะรู้สึกเริ่ม ล้าเริ่มเหนื่อยแล้วนะครับผมดังนั้นก็ค่อยๆกระโดดไปนะครับเราอาจจะ เริ่มแบบเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ ฝึกกระโดดแบบแขนเดียว เหวี่ยงเชือกมือเดียวแล้วสลับกันไป แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่ามันเป็นการเริ่มต้นเนาะดังนั้นคลิปนี้เหมาะมากๆนะครับผม เลเวลหนึ่งเหมาะมากๆสำหรับมือใหม่ ไปครับ
Exercise. Rest.
เชือกติดเท้าก็ไม่เป็นไร กลับมาเริ่มกระโดดใหม่ได้เสมอนะครับ อย่าไปกังวลมัน ยากครับยากที่จะกระโดดไม่ให้เชือกติดเท้าเลยค่อนข้างยากมากๆนะครับผมส่วนตัวผมกระโดดเชือกมาเยอะเนี่ยผมก็มีติดเท้าตลอด นะครับอยู่ที่ว่าเราอ่ะจะกลับมาเริ่มใหม่ได้ไหมใช่ไหม ครึ่งทางแล้วครับ เต็มตัวครับ ไป
Exercise.
จริงๆแล้ว สิบ นาทีกระโดด สามสิบ วินาที พัก สามสิบ วินาทีเนี่ย การเผาผลาญแคลอรี่นะครับ ที่ผมเคยจับนะ ก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ แคลถึง หนึ่งร้อย แคลได้เลยนะครับ เพราะว่าการเคลื่อนไหวมันเคลื่อนไหวค่อยๆขึ้นไปครับผม มันไม่ได้แบบขึ้นสูงแล้วก็ลงเลยครับ อันนี้มันค่อยๆขึ้นเนาะ ดังนั้นเนี่ยกระโดดแบบนี้เหมาะครับ เหมาะมากๆ เหลือแค่สี่รอบครับ ไป
Exercise. Rest.
สนุกกับมันนะครับ การกระโดดเชือกสนุกกับมันจะดีที่สุดครับ แล้วคุณจะมีความสุขมากๆเนาะ ถ้าเราไปกำหนดแล้วก็เครียดกับมันเกินไป อย่างเช่นว่า เอ้ย ฉันจะต้องกระโดดไม่ติดเลย ผมว่าแบบนี้มันค่อนข้างกดดันเกินไปครับ ดังนั้นก็ติดก็ไม่เป็นไร เห็นไหม หลายๆครั้งอ่ะผมติดเนี่ย ตอนนี้ผ่านมาทั้งหมดเจ็ดเซตแล้ว ก็ติดไปเยอะมากๆนะครับผม มา เหลือสามเซตสุดท้ายแล้ว ไปครับ
Exercise. Rest.
กระโดดแบบนี้เผาผลาญได้ดีมาก ผมเคยลองกระโดดแบบ อ่า เคยทำหลายคลิปด้วยนะ แบบกระโดด สี่สิบห้า วินาที ยี่สิบ วินาทีเนี่ย ก็เยอะ อ่ะ สี่สิบห้า วินาที ห้าสิบ วินาที พูดผิด เอ๊ะ ก็ว่าไม่ค่อยเหนื่อยนะ ทำไมลิ้นเริ่มพันแล้ว แต่ถามว่าไม่เหนื่อยเนี่ย เป็นไปไม่ได้ครับ มันเหนื่อยอยู่แล้ว แต่ว่ามันเหนื่อยแบบที่เราทนได้ มันยังไม่ได้มากพอนะครับผม มาครับ ไป
Exercise.
เก้าเซตแล้ว เหลือเซตสุดท้ายครับ ไปเรื่อยๆครับ อย่างที่บอกนะนี่คือเลเวลหนึ่งสำหรับมือใหม่นะ ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปหักโหมเหมือนกับคนที่กระโดดเก่งๆ หรือเก่งกว่าเราอยู่แล้วนะ ดังนั้นเราค่อยๆเป็นค่อยๆไป ขึ้นไปทีละขั้นครับ นะครับ มา มาปิดเซตสุดท้ายกัน ไป
Exercise.
โอเคครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว การกระโดดเชือกสำหรับมือใหม่นะครับผมเลเวลหนึ่งนะครับผมก็ค่อยๆฝึกตามนี้นะครับผมถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยค่อยๆฝึกตามคลิปนี้ได้เลยนะครับถ้ารู้สึกว่าเอ้ยเล่นไปเซตหนึ่งแล้วเนี่ยยังต่อไหวก็เล่นอีกเซตหนึ่งได้นะครับผมโอเคครับผมก็คลิปการกระโดดเชือกมือใหม่เลเวลหนึ่งก็จบไปที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ผมด้วยนะครับที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งอย่างอย่าลืมนะครับผมมีเลเวลสอง สาม สี่ ห้าไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะมีความหนักขึ้นไปเรื่อยๆแต่ความหนักเป็นความหนักที่เราสามารถรับได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมครูไก่ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย